สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้รับพรเพื่อเป็นพร อยากจะหนุนใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะเมื่อหลายวันก่อนได้คุยกันในออฟฟิศก็พูดถึงลูกค้านะครับ โดยส่วนตัวก็มีโอกาสค้าขาย แล้วก็จะมีลูกค้าหลายประเภทที่เข้ามา บางคนก็จะพูดดีๆ บางคนก็มีความเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางคนนี่เยอะมาก ก็จะมีลูกค้าบางคนที่เหมือนกับว่ามีอายุมาก แล้วก็จะค่อนข้างเอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก หลายคนก็ไม่อยากค่อยจะคุยนะครับ ก็คุยว่าสุดท้ายก็ต้องก็ต้องเฮียก็ต้องเฮียเฮียบอกว่าอ๋อง่ายนิดเดียว เวลาที่จะเถียงกับเขาแล้วชนะ มีอยู่สามคำ คำแรกก็คือครับ คำที่สองครับ คำที่สามครับนะถ้าเราครับสามคำเราชนะ <laughs> เราชนะนะครับ มันก็ส่งผลกับชีวิตของเราเหมือนกันว่าหลายครั้งหลายครั้งเรามีความคิดที่อยากจะเอาชนะในทุกๆเรื่องได้ไหมฮะ เวลาเราเถียงกัน เวลาเรามีข้อขัดแย้งซึ่งกันและกัน หลายคน ผมไม่ใช่หลายคนหรอกทุกคนก็อยากที่จะชนะ แต่ว่าเมื่อชนะแล้วสิ่งที่ส่งผลตามมาคืออะไรครับมีสุภาษิตจริงบอกว่าถ้าเถียงชนะลูกค้าก็เสียลูกค้า ถ้าเถียงชนะ เอ่อ เพื่อนก็เสียเพื่อนนะถ้าเถียงกับใครก็เสียคนนั้นนะถึงแม้ว่าตัวเองจะชนะก็ตาม เพราะฉะนั้นการชนะที่แท้จริงก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะเขาด้วยสิ่งที่เราเถียงกัน <coughs> นะครับด้วยสิ่งที่เราเถียงกัน แต่ว่ามันเป็นการชนะด้วยท่าทีของเรานะครับ มีวันหนึ่งมีน้องมาถามว่า เออเนี่ยเนี่ยข้างบ้านเอาเรื่องอีกแล้วนะข้างบ้านเอาเรื่องอีกแล้วทำไงดี ผมจะจัดการมันเลยไหม ผมจะย้อนมันสักทีหนึ่งไหมบอกแล้วยังไง <laughs> ก็ถามกลับไปว่าย้อนไปแล้วยังไง ชนะไหมก็ชนะ ชนะในเวลานั้นนะเวลารู้สึกว่าอาจจะเออมามีความรู้สึกว่าชนะ มีความรู้สึกว่า <coughs> สะใจ มีความรู้สึกว่านี่เห็นไหมล่ะ สู้ฉันไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ส่งผลตามมาคืออะไร ความไม่ลงรอยกันมากขึ้น ความบาดหมางมากขึ้น สิ่งที่เคยเหมือนกับว่ากำลังจะดี ก็ไม่ดีแล้วนะครับ ก็เพิ่มความไม่ดีมากขึ้นเรื่อยไป นี่หรือที่เรียกว่าชนะ นะครับนี่หรือที่ที่เรียกว่าชนะเพราะฉะนั้นการชนะที่แท้จริงก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นต่อในทุกเรื่อง นะครับเราไม่ได้เป็นต่อในทุกเรื่อง เราจะใช้สิ่งต่างๆมากมายที่เราขุดขึ้นมาเพื่อที่จะ มาไฟท์กันมาทะเลาะกันแล้วเราชนะ <coughs> มันไม่ได้เป็นความชนะที่แท้จริง นะครับความชนะที่แท้จริงเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงถ่อมใจ นะ ความถ่อมใจของพระองค์เป็นชัยชนะที่แท้จริง กลับมาดูชีวิตของเราว่าเรา ชนะแท้จริงหรือไม่ นะเราชนะแท้จริงหรือไม่ หลายครั้งเราดูเหมือนชนะนะเราดูเหมือนชนะแต่สุดท้ายเราเองกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ นะครับเราเองกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แทนที่จะชนะอย่างเด็ดขาด เราแค่ชนะชั่วเสี้ยววินาทีเดียว <coughs> ชั่วชั่ววินาทีเดียวที่เราเถียงเขาแล้วเขา นิ่งและตอบไม่ได้ นั่นคือชนะนิดเดียวเอง แต่สุดท้ายเราแพ้อย่างราบคาบ นะครับเพราะนั้นให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เลียนแบบ พระเจ้าเลียนแบบพระเยซูคริสต์ ในการยอมให้มีความถ่อมใจที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเรามีความถ่อมใจเมื่อเรายอมให้กับคนอื่น เราจะได้รับชัยชนะที่แท้จริง นะครับถึงแม้ว่าณเวลานั้นเราจะเป็นฝ่ายแพ้แพ้ก็ตามถึงแม้ณเวลานั้นเราจะดูเหมือนว่าโอ้โหอ่อนนะฮะอ่อน ครับเถียงสู้เขาไม่ได้ก็ตาม แต่สุดท้าย ผลลัพธ์ที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือว่าเราเองจะเป็นคนที่ได้รับชัยชนะ นะครับการดำเนินชีวิตของเราเรา มีชีวิตที่ได้รับชัยชนะ มากน้อยแค่ไหน เราอาจจะชนะทุกเรื่องเลยทุกครั้งที่มีการทะเลาะกันมีการเถียงกัน เพราะว่าเราเก่ง <coughs> เพราะเราเก่งเพราะว่าเรา อ่ะรู้แต่พูดจะไงก็คนมันเก่งครับแต่ความเก่งของเรามันนำไปสู่ความพ่ายแพ้ นะนำไปสู่ความพ่ายแพ้เพราะฉะนั้น การที่เราชนะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเถียง สู้เขาได้ทุกเรื่อง เราจะทะเลาะแล้วเราเป็นฝ่ายที่มีชัยทุกเรื่อง ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับแต่การชัยได้รับชัยชนะที่แท้จริงหมายถึงการที่เรามีชีวิตที่ยอมถ่อมใจเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ นะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามี จิตใจที่ยอม จำนน กับพระเจ้าจริงๆนะครับถ้าเรายอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆเราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรครับ